สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ผมผู้ที่ให้การติดตามรับชมรับฟังกับช่องทางมหาแหม่งนะครับ สำหรับวันนี้ข้าวนะครับ ผมที่ผมอัปเดตลงไปรอบนี้ที่ผมหว่านก็คือแปลงนี้ จะเป็นสายพันธุ์อ่าแปดเก้าจากบริษัทไก่ทองคำนะครับ ผมซึ่งตอนแช่นะครับ ผมข้าวก็ งอกค่อนข้างดีนะฮะอันนี้แช่ไปแค่ ยี่สิบ ยี่สิบสองชั่วโมงนะครับ ผมแล้วก็บ่มไปอีกประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่าซึ่ง ตอนนั้นเราเราจะหว่านโดรนเราเตรียมหว่านโดรนนะครับ ผมข้าวก็กำลังเป็นตุ่มสวยเลย นะฮะซึ่ง ก็เป็นที่ตั้งใจของเราว่าทำแบบนั้นนะครับ ผมบางคนก็บ่มไปถึง อ่าสี่สิบแปดชั่วโมงซึ่งแน่นอนครับรากมันก็จะยาวอันนั้นมันมันไม่เหมาะสำหรับหว่านโดรนนะครับ ผมพอพอไปหว่านโดรนมันจะหว่านไม่ค่อยออก เราหว่านโดรนเราต้องการหน่อนะครับ ผมตอนนี้ข้าว อยู่ที่ประมาณอ่าไม่ประมาณนะครับ ผมก็คือสี่วันนะครับ ผม บวกวันนี้จริงๆวันนี้วันที่ห้าแต่ว่า วันนี้มันก็ยังไม่ได้เวลานะครับ ผมก็ข้าวถ้าถามว่า เปอร์เซ็นต์การงอก ถือว่าหนาไหมไม่หนามากนะครับ ผมตอนนี้เราหว่านตกเฉลี่ยอยู่ที่ยี่สิบแปดกิโลกรัมต่อไร่นะครับรอบนี้ นะครับไม่ไม่ได้เยอะมากนะครับ ผมแต่ครั้งก่อนที่หว่านคนแรกนะครับ ผมเราหว่านตกเฉลี่ยไปที่ สามสิบกว่าเลยนะครับ ผมสามสิบสามเลยโดยเฉลี่ยนะครับ ผมมันก็จะหนาตากว่านี้ แต่ว่าตอนนี้วันนี้นะครับ ผมก็ตกเฉลี่ยที่ ยี่สิบแปดกิโลกรัมต่อไร่ซึ่งถ้ามองอย่างนี้นะครับ ผมข้าวมันยังเล็กอยู่เนาะซึ่งมันก็จะดูบางตานะครับ ผมเดี๋ยว รอบนี้ฉีดสารคุมและคุมค่าไปแล้วนะครับ ผมฉีดคุมและคุมค่าไปเมื่อวานตอนเย็นนะครับ ผมก็คืออายุได้สี่วันนะครับ สารที่ใช้มีตัวเพทิลาคอครับผมเพทิลาคอก็คือซูฟิตนะครับ ผมใช้อยู่ที่ อัตราสองร้อยซีซีต่อหนึ่งไร่นะครับ ผมบวกกับตัว Accept นะฮะ Accept มันจะเป็นตัวพินอกซิแลมบวกกับไซฮาโลฟอปนะครับ ผมเราใช้อยู่ที่อ่าแปดสิบซีซีนะครับผมแล้วก็มีอ่าโคโมโซนโพพานิลนะครับผมโคโมโซนโพพานิลเนี่ยใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยซีซีนะครับผมแล้วก็บวกตัวเพียไฟซึ่งเป็นไทเมโทแซมเข้าไปด้วยนะครับก็คือตอนนี้เราใช้สารอยู่ทั้งหมดเราใช้อยู่สี่ตัวนะครับผมบวกกันนะครับผมแต่ว่าที่ตอนผสมนะครับผมเราก็ดูว่าอย่างไทเมโทแซมเป็นสารเม็ดนะครับผมเราก็ละลายน้ำไว้ก่อน นะฮะแล้วก็จะเป็นพวกยาน้ำยาละลายน้ำยา เอส อี ซี ซี คือไล่ตามระบบการผสมสารนะครับเราก็ค่อยๆไล่เททีตัวเทตัวเข้าไปในถังเดียวกันแล้วก็ฉีดพ่นเมื่อวันตอนเย็นนะครับผมแน่นอนครับตอนนี้เราก็จะปล่อยทิ้งไว้ประมาณสองแดด ตอนเนี้ยถ้าถามว่าข้าวเนี่ยครับผมนี่มันก็จะดู ถ้าดูเนี่ย คือใบมันไม่แผ่นะผมก็เลยดูห่างมากเนาะ ใบใบข้าวมันไม่แผ่ดูห่างเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมากครับผมร้อนมากซึ่งอีก อีก ข้ามอีกหนึ่งแดดนะครับผมก็คือวันมะรืนนะครับผมจะทำการใส่น้ำนะครับคือทำไมที่ต้องฉีดแบบนี้นะครับผมเนื่องจากว่า วิธีการฉีดแบบนี้ผมทำมาหลายต่อหลายรุ่นเนาะ มันช่วยลดหนึ่งก็คือในเรื่องของข้าววัชพืชนะครับผมหรือข้าวดีดที่เรารู้จักกันข้าวดีดหรือข้าววัชพืชที่เรารู้จักกันนะครับผมแล้วก็สองคือหญ้าไอ้โต้งหรือหญ้าหางหมานะครับผมที่เป็นดอกพุ่มใหญ่ๆพุ่มพวงบางที่เรียกนะครับผมอันนี้มันก็ลดปริมาณลงไป นะฮะแต่ว่าเราจะทำการฉีดคุมและคุมค่าเนี่ยครั้งเดียวเลยนะครับผมไม่มีการไปคุมค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็คือถ้าฉีดที่สี่วันเนี่ยก็ตกเฉลี่ยหล่อน้ำที่หกถึงเจ็ดวันนะครับผมคำว่าหล่อไม่ไม่ใช่ว่าหมายถึงเอาขึ้นวันเดียวจมมิดเลยนะครับผมจะเลี้ยงไปเรื่อยๆครับตรงไหนที่มันเป็นลุ่มมันก็จะเต็มขึ้นมาก่อนตรงไหนที่มันเป็นดอนก็เต็มช้ากว่าหน่อยนะครับแน่นอนเบ็ดเสร็จนะครับผมไม่เกินสิบวันนะครับผมน้ำจะเข้าเต็มพื้นที่นะครับไม่เกินไม่เกินนี้อยู่แล้วนะครับผมจริงๆแปดเก้าวันนะครับผมตรงไหนที่เสมอที่ไม่กว้างนะครับผมก็จะประมาณ เจ็ดแปด วันจริงๆมันก็เต็มแล้วนะครับผมแต่อันนี้เราจะหล่อ ที่นี้ที่หล่อไปเพราะว่าอะไรนะครับผมพอเราหล่อไปปุ๊บเนี่ยไอสารที่เราฉีดไปจะมีโครโมโซมโพรพานิลเนาะนะฮะมันจะถ้าเกิดว่าโดนน้ำปุ๊บนะครับผมมันจะกระตุ้นกระตุ้นนะครับผมกระตุ้นอ่าใบใบมันก็จะเริ่มพุ่งขึ้นยืดขึ้นยืดขึ้นนะครับผมพวกนี้มันจะช่วยให้ให้ข้าวเราหนีน้ำได้ด้วยในระดับหนึ่งนะครับผมไอสารที่ฉีดไปถามว่าข้าวเป็นพิษไหมเป็นอันตรายต่อข้าวไหมอันนี้ไม่ได้เป็นอันตรายต่อข้าวมากนะครับผมก็คือ มีแสดงอาการแค่ขาวด้วยโครโมโซมแค่นั้นเองนะครับผมจะไม่แดงไม่เปื่อยไม่ย่อยไม่ยับลงไปนะครับผมไอ้ส่วนที่ละเม็ดต่างๆนะครับผมอันนี้คืออากาศมันร้อนอย่างที่บอกไปอากาศมันร้อนในช่วงที่เราหว่านนะฮะบางบางหน่อที่มันไม่แข็งแรงพอมันก็ยุบเปื่อยย่อยสลายไปนะครับผมเนี่ยกรณีอย่างเงี้ยนะครับผม กรณีอย่างเงี้ยก็คือจะมีแบบละเม็ดทิ้งไปนะครับผมแต่บางครั้ง ที่เราขึ้นน้ำไวอย่างเงี้ยครับผมการที่เราขึ้นน้ำไวสี่ห้าวันเนี่ยจะช่วยให้เรื่องพวกเนี้ยนะครับผมเหมือนเราไปแช่ต่อไปบ่มต่อนะครับเพราะว่าไอ้หน่อที่บางบางบางเม็ดที่หว่านลงไปเนี่ยมันยังไม่งอกเป็นตุ่มเลยนะครับเพราะว่ามันมันบ่มแค่ผมบ่มมันแค่แช่ยี่สิบชั่วโมงบ่มยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยบางเมล็ดมันยังไม่ได้เป็นตุ่มออกมานะครับผมบางเมล็ดอาจจะเป็นตุ่มขาวๆเล็กๆนะครับผมซึ่งยังไม่ได้เป็นรากอะไรนะพอเราหว่านโดนพวกมันความสม่ำเสมอค่อนข้างสูงครับเนี่ยความสม่ำเสมอค่อนข้างสูงเดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆครับ คือตอนนี้อาจจะมองว่าเฮ้ยทำข้าวดูบางตาคือจริงๆตอนเนี้ยผมมองว่าผมกำลังพอดีนะครับผมกำลังรู้สึกพอดีเพราะว่าข้าวพันธุ์นี้เองจริงแปดเก้านะครับผมเป็นข้าวเบานะฮะมันแต่กอค่อนข้าง พอสมควรเลยเหมือนกันนะครับผมแล้วรอบนี้มีการ แช่ฟางปั่นฟางทิ้งไว้นะครับผมผมจะไม่ใช้ยูเรียนะครับผมจะไม่ใช้ปุ๋ยยูเรียมันจะงามเองโดยโดยธรรมชาติของมันและข้าวมันก็จะช่วยได้ในเรื่องของ ฉีดยาคุมบกคุมค่าไปนะครับผมพอเราหล่อน้ำไวบางตัวบางเมล็ดที่มันฝังอยู่ในดินมันก็จะงอกเพิ่มขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าหนึ่ง สารเหล่านี้ไม่ได้เป็นพิษต่อข้าวและสองก็คือพอเราเอาน้ำเข้ามาแช่มาหมักนะครับผมข้าวมันก็จะกระเตื้องขึ้นหรือหนาขึ้นนั่นเองนะครับผมอาจจะมีแค่บางแห่งที่มันเป็นลุ่มจริงๆนะครับคือคือคำว่าลุ่มจริงๆหมายถึงว่าแต่บางที่เนี่ย ที่ที่ตรงนี้มันเป็นที่สวนนะครับผมมันยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับต้องทำอย่างนี้ไปอีกประมาณสัก สองถึงสามรุ่นนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปต้องทำไปอีกสองถึงสามรุ่นที่มันถึงจะมีความสม่ำเสมอขึ้นมานะครับผมแน่นอนครับตอนนี้บางแอ่งที่เป็นแบบขังจริงๆแล้วมันไม่สามารถ ไขน้ำออกได้หรือไม่สามารถที่จะ มาแหวกร่องออกได้นะครับผมก็จะมีน้ำขังเนาะนะครับผมก็ถ้ามองอย่างเงี้ยมองไกลๆนะครับผมก็จะมีตรงเนี้ยนะครับผมก็จะเป็นแบบ เหมือนร่องเดิมแต่ถามว่าตอนนี้มันไม่มีน้ำในแต่ว่ามันฉ่ำกว่าเพื่อนมันก็จะเป็นที่ลุ่มเนาะนะฮะมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็เอามาอัปเดตให้ทุกคนทุกท่านฟังครับผมท่านใดที่จะเอาไปลองใช้นะครับผมสูตรยาสารคุมและคุมฆ่าวัชพืชในนาข้าวนะครับผมอย่างที่ผมทำอยู่ก็เอาไปใช้ได้และเอาวิธีการมาแชร์กันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวิธีการทำไรทำนาการขึ้นน้ำต่างๆการดูแลรักษาต่างๆนะครับผมรอบนี้ข้าวเบาก็จะมีนะครับผมก็มีแปลงหนึ่งที่จะทำกขสี่หนึ่งด้วยซึ่งตอนนี้ก็ทำกันอยู่นะครับผมว่าแปลงไหนจะดีกว่ากันและข้าวรุ่นนี้เอาจริงเนี่ยพันธุ์นี้เองในรุ่นนี้นะครับผมก็มีโอกาสทำได้ถึงหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ถังนะครับผมต่อหนึ่งไร่อยู่แล้วนะครับผมอันนี้เท่าที่เราเคยทำมานะสูงสุดที่เคยทำได้ในรอบนี้ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบถังเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ขี้เหร่นะนะครับผมแต่การดูแลรักษามันขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาและพื้นนะครับผมมันจะเป็นเหมารวมไม่ได้นะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้ผมขอทิ้งท้ายไปกับสูตรการคุมและคุมค่าวัชพืชนะครับผมที่ผมทำมาเนาะผมว่ามันค่อนข้างโอเคนะบางคนอาจจะเรียกข้าวใต้น้ำใต้อะไรจริงๆผมไม่ได้เรียกอย่างนั้นนะผมทำมาหลายรุ่นมากนะครับผมก่อนที่จะมีระบบที่บอกว่าข้าวใต้น้ำอะไรเงี้ยครับผมอันนั้นคือมันวิธีการอาจจะใกล้เคียงกันหรือเหมือนกันเลยก็ได้เพราะว่าเอาจริงผมก็ไม่ได้ศึกษาตรงนั้นผมว่าผมมองว่าผมทำแบบนี้แล้วมันโอเคมันใช้ได้แล้วนะครับผมคือตอบโจทย์ต่อพื้นนาของเราแล้วเราก็เลยทำต่อกันนะครับผมหากท่านใดจะเอาไปใช้ก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้นะครับผมแต่ระวังแล้วกันครับผมว่าสารบางตัวมันไม่สามารถที่จะบวกรวมกับตัวอื่นได้เพราะว่ามันจะทำให้ข้าวย่อยข้าวเสียข้าวเป็นพิษต่อข้าวได้นะครับผมก็ต้องคอยระวังตรงนั้นนะครับผมวันนี้ก็คงจะฝากไว้กับประเด็นแค่นี้นะครับผมเนาะวันหน้ามีเรื่องราววันใดนะครับผมก็จะนำมาฝากให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมท่านใดมีคำถามสงสัยก็เข้าไปพูดคุยนะครับผมใต้คอมเมนต์นี้หรือ เพจเกษตรกรบ้านท่าบกและชาวเกษตรนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ ดูแลกันอยู่พูดคุยกันอยู่นะครับผมว่าโอเคครับผมวันหน้ามีเรื่องราวอื่นใดนะครับผมจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านรับชมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้มหาแหม่งลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ